ฮู้ใจอีหลีฮู้ใจคนตกแต่งบ้าน ยืนหนึ่งในภาคอีสาน ต้องมา SCG Home สร้างน้อยสร้างใหญ่ตอบโจทย์ดนใจไผก็นิยม ต้องมา SCG Home บุญถาวรเมืองวัสดุ ถึกใจอีหลีถึกใจคนตกแต่งบ้าน สินค้ามีมาตรฐานบริการรวดเร็วทันใจ อยากได้อิหยังมีพร้อมสุอย่างบ่ต้องไปใส่ ทางเลือกสินค้าหลากหลายตอบโจทย์ไอเดียของคนฮักบ้าน เชื่อถือได้ในมาตรฐานเว้าเรื่องบ้านบ่มีไผปานขอการันตี ทุกไอเดียเรื่องบ้าน ครบจบอยู่ที่นี่ ชีวิตดีๆเริ่มที่เมืองวัสดุ อยากเจอของเคียงคู่ ควงแขนพากันมาดู ยืนหนึ่งเรื่องวัสดุ ตกแต่งที่อยู่อาศัยพร้อมการให้คำปรึกษา มีช่างติดตั้งรู้ใจ ควงแขนกันมาหลายๆ มาที่ SCG Home อยากเจอของเคียงคู่ ควงแขนพากันมาดู ยืนหนึ่งเรื่องวัสดุ ตกแต่งที่อยู่อาศัยพร้อมการให้คำปรึกษา มีช่างติดตั้งรู้ใจ ควงแขนกันมาหลายๆ มาที่ SCG Home บุญถาวรเมืองวัสดุ หูใจคนฮักบ้าน อยากเจอของเคียงคู่ควง
แวะมาซื้อบ่อยๆทีนี้ก็พอถึงช่วงมีเวลาพนักงานเขาก็แจ้งนะครับ ก็ดีใจครับ
ซื้อสุขภัณฑ์กับกระเบื้องครับ ก็ดีใจครับที่ได้รางวัลก็อยากให้จัดกิจกรรมอย่างนี้เยอะๆนะครับ
เพราะว่าเราเคยไปซื้อที่สาขารังสิตมาก่อนหน้านี้ พอได้ยินว่ามาเปิดที่อุบลก็เลยตามมาซื้อ ถึงจำนวนที่ได้เขาก็ให้คูปองมา แล้วก็เขียนชื่อหยอดใส่ ก็ดูไลฟ์สดก็ ติดตามไลฟ์สดก็ได้เลย ก็ดีใจครับ
เข้ามาซื้อของแล้วก็เลยเห็นว่ามีกิจกรรมนี้ ซื้อกระเบื้องปูพื้นลงรถครับ โอ้ดีใจมากตื่นเต้น ไม่เคยคิดว่าจะได้รางวัลแบบนี้มาก่อนครับ นั่งชมไลฟ์อยู่ ขับรถแล้วก็เปิดไลฟ์ดูครับ ก็ให้มาที่ SCG บุญถาวรเมืองวัสดุนะครับ ของครบทุกอย่างไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพ มีของเหมือนกรุงเทพทุกรายการครับ ทุกชิ้นคือมาแล้วก็ได้ทุกครั้งจบครับ ที่เดียวครับผม